สวัสดีครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับร้านลุงพุทธเฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับคลิปนี้นะผมจะพามาชมห้องน้ำน็อคดาวน์นะผม ที่มาส่งให้ลูกค้าซึ่งหลังเนี้ย มาส่งพร้อมกับตัวบ้านไม้นะครับเนี่ย จะเป็นบ้านไม้ทรง A-frame ครับทรงยอดฮิตทรงขายดีเลยทำกี่หลังกี่หลังก็ไม่พอขายครับรุ่นนี้ครับผม เดี๋ยวมาชมห้องน้ำกันครับผม ห้องน้ำหลังนี้นะผม ความกว้างอยู่ที่2 เมตรนะผมลึกไปด้านหลัง1.50 เมตรซึ่งหลังนี้พี่เขาให้เจาะประตูด้านข้างนะครับผมดูครับสีสันสวยงามมากครับหลังคาบุเป็น PU โฟมให้อย่างดีนะครับ ตรงนี้ครับมาดูรอบๆกันเลย ครับ ซึ่งเสาอะเราใช้เป็นเสาเหล็กกาวไนท์หน้าสี่นะครับซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะเป็นเหล็กกาวไนท์ทั้งหลังเลยครับดูโครงสร้างด้านล่างครับถักให้ทีๆเลยครับผมตากล้องส่องให้ FC ได้ดูกันหน่อย ครับผมถักให้ทีๆเลยซึ่งก่อนปูกระเบื้องอ่ะผมจะทาเป็นฟินโค้ดให้2เที่ยวก่อนครับก่อนปูกระเบื้อง ครับก็จะมีช่องระบายอากาศให้นี่ครับตากล้องมาด้านนี้นี่จะมีช่องเป็นช่องเกล็ดนะครับผมระบายอากาศ ครับนี่ ก็คือ อันนี้ลูกค้าเขาต่อท่อลงแล้วนะครับผมนี่ครับผม ครับห้องน้ำอ่ะผมจะทำสูงประมาณนี้นะครับผม40 เซนครับจะได้ต่อท่อต่ออะไรง่ายหน่อยครับผม นี่ก็จะเป็นบ้านหลังเดิมของพี่เขา ครับนี่ครับผมดูด้านหลังครับผมทาสีท่อทาอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับผมสวยๆเลย ครับผมเดี๋ยวมาชมด้านในห้องน้ำกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งประตู ครับจะเป็นประตู PVC อย่างหนาให้นะครับวงกบก็ใช้เป็นตัวหนาให้ครับใช้เป็นตัวหนาให้ครับกระเบื้องใช้เป็นเกรด A ทั้งหลังเลยดูครับผม นี่ครับผมห้องน้ำอย่างสวยเลยครับนี่กระเบื้องปูพื้นครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตัวนี้ผมเลือกสุขภัณฑ์เป็นของ American Standard ให้ ครับผมก็จะมี2แบรนด์ที่ผมใช้ประจำคือ American Standard กับกระดาษครับผมตัวนี้ครับก็จะมีเดินสายไฟให้เรียบร้อยนะครับนี่อันนี้เผื่อลูกค้ามาต่อทีหลังนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ห้องน้ำยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับผมก็จะมีฝักบัว มี ที่ฉีด ครับผมชักโครกเป็นของ American Standard ครับ ตัวอ่างล้างหน้าก็จะเป็น American Standard เหมือนกันกระเบื้องนิวลายสวยๆครับผม นี่อย่างหรูหราเลยครับนี่ ครับผมกระเบื้องเป็นกระเบื้องเกรด A ทั้งหลังนะครับผมเนี่ยที่ว่าก่อนปูกระเบื้องผมจะ ทาฟินโค้ดให้ก่อนจะไม่มีการรั่วซึมเลยอันนี้ครับใช้ทนๆเลยครับเนี่ย ไม่มีกระพือนะครับนี่ ครับแน่นหนาครับ นี่ครับผมก็หลังคาบุเป็น PU โฟมให้เรียบร้อย ครับผมนี่ครับผม สวยๆเลย โอเคครับผม ซึ่งราคาห้องน้ำครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 35,000ครับผม ราคาห้องน้ำตัวนี้ครับ ก็วัสดุผมใช้เหล็กหนาทั้งหลังเลยอ่ะ ข้างบนจะเป็นมิล 5ฐานรากจะเป็นตัวเนี้ย ห้องน้ำผมจะใช้เป็น 2.0 ครับผมให้ทั้งหมดเลยครับ ตัวนี้ครับแน่นหนาชักโครกที่ใช้ให้ก็จะเป็นฝาสโลครับผมนี่ครับผมไม่ต้องห่วงครับผมของช่างบอยจัดเต็มให้อยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงครับผมรายในราคา 35,000ใช้ทนทนคุ้มๆเลยครับ นี่ครับผมเราก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นธรณีตรงนี้ครับผมกันน้ำไหลย้อนเข้าข้างนอกครับผมให้มันย้อนลงไปด้านในนู้นนะตรงท่อน้ำทิ้งนะครับผมตรงนี้เราจะมีธรณีให้เรียบร้อยครับสีเราใช้เป็นสีเบเยอร์คูให้อย่างดีทาให้สีเที่ยวหนาๆเลยครับผมนี่บันไดขั้นหนึ่งครับผมลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้บ้านไอห้องน้ำน็อกดาวน์แบบนี้ครับผมไปไว้ต่อเติมหรือไปไว้ในสวนไว้อะไรครับผมสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 089 744 6209 ครับผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับผมซึ่งสินค้าของเรามีหลายแบบหลายสไตล์มากครับผมเข้ามาคุยกันได้ครับผมหรือทักมาครับผมที่เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้เลยครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ